LAMOUR COCOA ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บำรุงสุขภาพ ดูแลรูปร่าง เพราะเราเข้าใจว่าเมนูเครื่องดื่มระหว่างวันสำคัญกับคุณแค่ไหน เครื่องดื่มยอดฮิตทั่วไป มักมีผลทางลบต่อสุขภาพ น้ำตาลเยอะ แคลอรี่สูง เราจึงคิดค้นพัฒนาสูตรเครื่องดื่ม เพื่อให้เป็นเมนูที่สนุก และไม่ทำลายสุขภาพในระยะยาวของคุณ ลามัวนำเอาโกโก้ภูเขาไฟที่สะสมแร่ธาตุวิตามินสูง จากประเทศอินโดนีเซีย มาผสมผสานกับ cocoa dust จากประเทศเนเธอร์แลนด์ เป็นการผสานคุณค่าจากสองทวีป ด้วยส่วนผสมของสารสกัดที่ลงตัวถึง สิบ ชนิด cocoa powder L-carnitine L-tartrate ไคโตซาน Polydextrose Partially Skimmed Milk Powder Citrus Aurantium Extract White Kidney Bean Extract Amino Acid L-isoleucine Rice Protein Powder Amino Acid L-valine ผสมผสานรวมกัน เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรสชาติโกโก้ ที่ถูกปากและถูกใจสายสุขภาพ ช่วยให้มีการกระตุ้นการเผาผลาญไขมันในร่างกาย มีส่วนช่วยในการควบคุมน้ำหนัก ดูแลรูปร่าง ชะลอความอยากอาหาร มีส่วนช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง อีกทั้งยังทำให้อารมณ์ดี กระปรี้กระเปร่า ง่ายๆ แค่ LAMOUR COCOA หนึ่งซอง จะชงร้อนหรือชงเย็น ก็เติมเต็มความสุขระหว่างวันได้ อร่อย ไม่ทำลายสุขภาพ เพราะพลังงานหนึ่งซอง เพียง สี่สิบ แคลอรี่เท่านั้น LAMOUR COCOA